SalmonPodcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ ผมเต้สุผจญกลิ่นสุวรรณครับ
ส่วนผมคริสคริสโตเฟอร์ไรท์
และนี่คือรายการ กวน Thing English
เพราะภาษาอังกฤษ is all around
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับ ผมเต้สุผจญครับ
ครับผมคริสโตเฟอร์ไรท์นะครับ
ต้องออกตัวก่อนนะฮะ อี พี นี้อาจจะกระชับกระชับสั้นๆนะ เพราะจบแล้วเนี่ยเมียใช้ให้ไปซื้อกับข้าวฮะข้าวของเครื่องใช้เยอะหมดเลยนะ เราลุยกันดีกว่า
นะครับ นะครับ อี พี คือใครครับผม
อี พี คือ P ที่มันเป็นเราไปเรียกเขา E เออ ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
episode
อ่านะครับ episode ก็คือตอนนั่นเองนะครับ โอ้นี่เรามีมามากกว่าหนึ่งตอนแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
รายการนี้
เอาโถทำเป็นเล่นไปนะ
อ่านะครับ รายการเราชื่ออะไรนะครับ
กวน Thing English
นะครับ ไม่ได้เน้นสำเนียงจีนนะครับ แต่ก็คือกวน Things English แต่ว่าเพื่อให้ฟังให้เหมาะกับพี่น้องชาวไทยก็คือกวน Thing English นะครับ
ครับ
ซึ่งกวน Thing English ของเราเนี่ยนะฮะเราทุกๆสัปดาห์เราก็จะมาพูดถึง one thing one English อะนะครับผมเนี่ยนะฮะก็คือหนึ่งอย่างเอาไปขยายภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ
ถูก
ซึ่งเมื่อกี้ฟังพี่เต้บอกว่าจะต้องรีบไปเพราะว่าเมียมาตามเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะ
ตามไปซื้อกับคงกับข้าวเต็มหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ ดังนั้นกวน Thing English วันนี้เราจะเสนอคำว่า whip ใช่ไหมครับ
วิบ
อ่าใช่ไหมฮะไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นะคือลงแส้นะเฮ้ย
อ๋อนะครับ whip คือลงแส้นะฮะ whip คือลงแส้นั่นนะครับแต่
อืม
whipped ถ้าเป็น ed เนี่ยนะฮะ W H I P P E D whipped ก็จะแปลว่าเมียเมียเขาเรียกว่าเมียเป็นผู้บังคับบัญชานะฮะเหมือนแบบอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลและการเฆี่ยนของคู่รักของเรานะครับแต่ว่า
อ๋อ ชอบชอบชอบ
วันนี้เราไม่ได้พูดถึง whip ก็คือแส้นะครับและอย่าลืม wipe คือเช็ดนะฮะออกออกนอกเรื่องอีกแล้วนะครับแต่ wipe คือเช็ดแต่บางคนไงพอฝรั่งปากเปื้อนหน่อยไปบอก wipe your mouth ฝรั่งก็ตกใจครับทำไมจะต้องตีปากกินเปื้อนนิดหน่อยนะครับแต่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Grocery ใช่ไหมครับพี่เต้
Grocery อ๋อ ไอ้ที่ว่าเราเปิดหนังสือมาแล้วดูว่าอยู่หมวดไหนอะไรยังไงป่ะ
อืม อันนั้นมัน glossary ครับผม glossary ครับผม
อ้าว อะไรนะต้องการสื่ออ๋อ groceries นะหมายถึง
อ้าวก็เสียงว่า grocery เหรอครับ
จริง
อ่านะฮะบางทีเราฟัง Godzilla นึกว่าเป็นเมียของ Godzilla นะครับนะฮะ
ครับผม
so groceries เนี่ยนะครับที่จริงแล้วมีสองความหมายนะครับจะเป็นร้านขายของชำหรือจะเป็นของกินของใช้ที่เราไปซื้อนั่นเองนะครับ
ได้
พูดถึง grocery shop เนี่ยนะครับพี่เต้
สะกดสักนิดก่อน G R O C E R Y
ใช่ครับและเป็นพหูพจน์ก็เปลี่ยนเป็น
ครับผม
G R O C E R I E S นะครับ
ครับ
แถวบ้านพี่เต้ยังมี grocery shop ไหม
Grocery shop ก็คือถ้าจะแปลสวยๆ คือร้านขายของชำเหรอ
ใช่ครับหรือเราจะเรียก mom and pop shop ก็ได้นะ
ผมโตมากับคำว่า general store
general store เอ๊ะแต่คุณไม่ได้ใช้ mom and pop shop เลยเหรอ
ไม่ถ้าที่อยู่อเมริกาเรียกเขาเรียก
อ่า
general store นะ คืออารมณ์แบบร้านทั่วไปอะไรเงี้ย
อ่า ครับไม่ general store เนี่ยคุณผู้ฟังฮะก็คือจะเป็นศัพท์เป็น vocabulary ครับ
อืม
แต่ถ้า mom and pop shop เป็น slang ก็คือ mom and pop shop ก็คือจะมีอาม่าหรืออาเจกคนหนึ่งอะ
อืม ครับ
นะฮะแต่ถ้าเป็นคนฝรั่งก็จะเป็นเหมือนกับป้าหรือว่าลุงนะฮะมาเป็นเจ้าของร้าน
อ่าอ่า
ถ้าเป็นอังกฤษคุณเต้เชื่อไหมฮะ
ครับ
อังกฤษเนี่ยนะครับประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ้าของร้านของ mom and pop shop หรือ
จะเป็นคนชาติ
จะเป็นคนชาติชาติแขกนั่นเองนะฮะอินเดียครับผมเนี่ยนะฮะอเมริกาเป็นอย่างนี้ไหม
อินเดีย ถูก แขกที่อเมริกาจะอยู่ในในเซเว่นเสียเยอะกว่า
อ่านะเซเว่นนะฮะอ่าอ่ะพูดถึงเซเว่นเนี่ยนะครับบอกเซเว่นอีเลฟเว่นบางประเทศไม่มีนะฮะเขาจะงงว่าคุณพูดถึงเจ็ดโมงสิบเอ็ดหรือเปล่า
จริง ครับ อืม
แล้วว่าแต่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
ครับ
มันมันเกี่ยวกับเจ็ดโมงสิบเอ็ดมันเปิดเจ็ดโมงสิบเอ็ดเหรอครับตอนในในอดีต
สาสาขาแรกสาขาแรกเนี่ยที่เขามีเนี่ยมันเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดห้าทุ่ม
อ่านะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนนอนดึกก็เลยเปิดเป็น
ใช่ครับ
twenty-four hours
ถูกถูกถูก
นะครับถ้าคุณอยากจะเปิดเป็นร้านคู่แข่งกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะผมแนะนำให้เปิดเป็นร้านที่ชื่อ
ครับ
twenty-four seven อ่าดีไหมดีไหมอ่านะฮะเพราะ
<laughs> เออ
twenty-four seven ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์
ครับผมแต่เหนือกว่าเหนือกว่า
ใช่ไหมฮะอ่า
ยี่สิบสี่ เจ็ด นี่ก็เจอล็อกดาวน์ไปนะ
อ่าล็อกดาวน์ใช่หลังๆ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ไปไม่ไหวเจอโควิดระบาด
เรียบร้อย
ก็ป่วยช่วงกลางคืนเหมือนกันนะฮะ
อ่า
แต่ groceries นะครับหรือว่าหรือว่า grocery shop นะฮะหรือ mom and pop shop ก็คือร้านที่เหมือนกับเป็นพวกร้านขายของชำเนี่ยหลังๆมาเนี่ยนะครับ
อืม
เริ่มจะถูก disrupt เหมือนกันนะครับพี่เต้นะ
โดนมาเยอะแล้วนะ
ใช่ครับ
จริงจริง
disrupt นะฮะ disrupt เนี่ยมันก็ได้ยินบ่อยเลยนะครับ มาจากการได้กันของสองคำ
เออผผสมได้ไหมเป็นการสมาสสนธิผสมได้ได้กันเนี่ยมันฟังดูแล้วอื้อหืออยากรีบกลับบ้านไงไม่รู้อะ
นะครับ ถ้างั้นผมต้องเช็คกับทางเซ็นเซอร์ผมคุณปาล์มข้างนอกนะครับว่าคุณปาล์มว่าการได้กันเนี่ยมันออกโทรทัศน์ออกสื่อโทรวิทยุได้ไหมนะครับ
โอ้ย
ไม่มีสัญญาณออกมานะครับแสดงว่า
อ่าถือว่าได้ถือว่าได้
ถือว่าได้นะครับ so
นะฮะ
disrupt เนี่ยมันก็มาจากสองคำนะครับ ก็คือคำว่า disturb ก็คือมารบกวนก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นสักพักมันจะ interrupt ก็คือขัดจังหวะในการทำงานทำธุรกิจของคุณ
ขัดจังหวะ
ก็เลยเกิดคำว่า
ใช่
disrupt ก็คือมาขัดนะฮะมาขัดความเป็นไป หรือว่าเป็นความเป็นมาแบบเก่านั่นเองนะครับ
ถูกต้องนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆอะแต่ก่อนเนี่ยนะความอยู่ในชุมชนอยู่ในอะไรเนี่ยเขาก็ซื้อกันเนี่ยพวกร้านขายของชำ
อืม
grocery store อะไรพวกนี้ง่ายๆไป
ใช่ครับ
แต่ไปมาไอ้พวก hypermart มันเริ่มมาใช่ไหมฮะ convenience store เริ่มมา
เดี๋ยวกันนะครับ คุณคุณเต้ครับคุณเต้ครับ convenience store เนี่ยผมเข้าใจนะฮะ
มันก็อ่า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 
so grocery shop คือร้านร้านขายของชำใช่ไหม
อืม
แล้วก็ supermarket เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่าตลาดสุดยอด แต่มันก็คือ
อืม
supermarket ก็คือตลาดติดแอร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ hypermarket หรือ hypermart ของคุณเนี่ยต้องเข้าไปแล้วต้องรีบซื้อเพราะว่ากลัวเคอร์ฟิวเหรอครับผม
โอ้ไฮ hypermart เนี่ยมันจะจะอธิบายยังไงเดีย
ครับ
hypermart เนี่ยมันจะเป็นการการที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาซื้อกันมาใหญ่ๆ ซื้อเยอะๆ มาเป็นแพ็คใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็จะได้ในราคาถูก เพราะฉะนั้นคือถึงเวลามาปล่อยปรุ่ง
อืม
คนที่ไปซื้อปลีกมันก็จะซื้อได้ถูกกว่า
อ่านะครับที่จริงแล้วใน
ครับ
hypermarket นะฮะ hypermarket หรือ hypermart เนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าต้องเข้าไปแล้ว hyper นะครับ
อืม
แต่ hypermarket นะครับพี่เต้มันคือการอีกแล้วผมกำลังจะพูดคำนี้อีกแล้วคือการได้กันอีกแล้ว
อ่า เอาละ
การผสมผสานกันของสองคำครับพี่เต้
คือ
คือ supermarket ซึ่ง supermarket จะเน้นสองอย่างหลักๆนะครับคือ fresh food
อืม
กับพวกเอ่อเขาเรียกว่า grocery
ถูก
ก็คือของกินของใช้ so grocery ไม่ได้แปลว่าร้านขายของชำอย่างเดียวแต่แปลว่าของกินแล้วก็ของใช้
ครับ
คือแชมพูนะฮะหรือว่าเนี่ยพวกพวกสารเคมีต่างๆใช่ไหมแต่ว่า
อืมอืมอืม
hypermarket อย่างเช่นขออนุญาตหยิบตัวอย่างก็คือ Makro หรือ Tesco Lotus เป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็คือคุณจะ
เอาบิ๊กซีบ้างได้ไหมนะ บิ๊กบิ๊กซีได้ไหมเพราะเพราะเรื่องเจ้าเขาเจ้าของเดียวกันนะเมื่อกี้ที่น้าเอ่ยอะเอาเรากระจายรายได้บ้างอะเออ
Big C ก็ด้วยก็ได้เพื่อ อ่ากระจายรายได้ได้ได้เลยเนี่ยนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
ซึ่งก็เลยจะบอกว่า hypermarket ก็คือ supermarket ก็คืออาหารกับพวกของกินของใช้เช่นแชมพูอย่างนี้สบู่
ครับ
กับ department store
ครับ
department store ก็คือห้างที่เป็นแผนก so คุณก็จะเห็นป้าคนหนึ่งนะครับพี่เต้
ครับนะ
ถือตะกร้าอยู่
อ่ะ
และอาจจะมีหมูสับกับยกทรง
มาในอันเดียวเลย
อ่าคุณนึกนึกภาพออกไหมไปเทสโก้
แสดงว่า คือมันมีความหลากหลากหลายมัน cover อะไรขนาดนั้นเลย
ใช่ครับอ่าคุณคุณคุณเต้เคยไปบิ๊กซีหรือว่าเทสโก้หรือว่าแมคโครไหม
จริงจริงจริง
เขาจะคุณเต้สามารถซื้อทีวีของเล่น
เครื่องซักผ้ามีจักรยานมี
อ่า ถูกไหมล่ะ
จริง
มีเสื้อผ้าแผนกของเล่นก็คือพูดง่ายคือมัน department store ผสมกับซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในในที่เดียวกันใช่ไหมฮะอ่า
อืมอืม ใช่ฮะ
แล้วพูดถึงตะกร้าแล้วเวลาพี่เต้ไปซื้อของเนี่ยซื้อของเยอะหรือซื้อของน้อยครับ
ก็ผมซื้อของก็ค่อนข้างไปทีก็ซื้อให้เยอะๆไงจะได้ไม่ต้องไปบ่อยไง
อ่าแล้วใส่อะไรใส่อะไร
ใส่ cart ดิ
ใส่ cart คุณจะใส่ cart เนี่ยก็คือใส่การ์ดเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ cart C A R T cart
ออก cart นั่นเองนะครับ
อ่าแล้วนะปกตินะใส่อะไร
ใส่ trolley ครับผม
อ้าว
อ่า
รถเข็นเด็กนะ
อ่าไม่ใช่ครับรถเข็นเด็กเนี่ยโอ้ถ้าอันนั้นเดี๋ยวไปกันเยอะแต่ trolley หรือ
<laughs>
cart นะครับคุณผู้ฟังก็คือรถเข็น
รถนะไปไปไปสนามบินเหรอมี
นะฮะ
trolley อ่ะ
อ่าอ่าดีครับ trolley ก็คือคนสาย ยู เค เนี่ยก็จะเรียก
อืม
trolley กันไงแต่ถ้าสาย
ครับ
ยู เอส เรียก cart หมดเลยใช่ไหมทั้งสนามบินกับทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมฮะนะครับแต่อย่าไปเรียก
cart ใช่ อืมอืม
wheelchair นะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเอาหมูไปใส่รถเข็นผู้ป่วยเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้นะครับ
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ผมเรียก trolley แต่ไม่ใช่ trolley นะฮะ L E Y ออกเสียงลี่แล้วก็คุณเต้ใช้ cart นะครับได้ทั้งสองอย่างแต่ถ้าไม่ไหวก็จะใส่
ครับ
bucket ก็ได้ใช่ไหม
เออ basket ได้ไหมนะ
อ้าวมันแตกต่างไงเหรอฮะ
bucket นี่มันออกเป็นถังนิดนึงไหมอารมณ์แบบเป็นเป็นเป็นแบบถังสาดน้ำถังสังฆภัณฑ์เงี้ยอะไรแบบ
อ๋อ
bucket นะถ้า basket เนี่ยมันก็คือเป็นตะกร้า
อ่า ตะกร้านั่นเองใช่ไหม่อ่านะครับก็คือเวลาเราไปซื้อของตามไปซื้อ
ใช
grocery ของกินของใช้เนี่ยก็ต้องใส่สองอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่คุณเต้คุณเต้ไปซื้อของทุกครั้งคุณใส่ของพกถุงหรือเปล่า
ครับนะ เอ่อนะหมายถึงถ
คุณพกถุงด้วยใช่ไหมุ
ง
อะไรฮะ
ถุงผ้าไง
อ่าแหมเราก็ต้อง
ก็พกสิ
อ่าก็ต้องต้องไล่สิครับพี่เต้ครับ
อ่าว่ามา
ก็คือถ้าเราจะเรียกว่ามีบางคนเขาก็จะมีเป็น plastic bag แต่ plastic bag เนี่ยถุงพลาสติกเดี๋ยวก็ไม่นิยมให้ใช้
ก็ใช้เป็นพวกพวกเอ่อ reusable plastic bag ได้ไหม
ที่จริงเอาไปใช้หลายทีได้นะ
เพราะ plastic bag อย่าลืมมันเกิดมาเพื่อทำให้เราตัดต้นไม้น้อยลงนะเดิมทีอะ
เฮ้ยใช่เหรอครับ
จริงให้มันให้เราเขาจงใจให้ใช้ซ้ำๆแต่เพียงแต่มนุษย์เราเนี่ยไม่ใช้ซ้ำเอง
ทำไมฮะ เอาแล้วก่อนหน้า plastic bag มนุษย์ใช้อะไร bag อะฮะ
ถุงกระดาษไง
อ๋อ
paper bag ไง
ก่อนจะมี paper bag ก็คืออะไรไหมพี่
อะไรฮะ
แบกกลับบ้านคนนะครับแบกไปเลยนะฮะห
<laughs> เออ
ลังจากนั้นก็เลยเกิดเป็น bag ก็คืออ๋อเราใช้กระดาษถุงกระดาษคือ paper bag
อืม
หลังจากนั้นพอ paper bag มันเปลืองเปลืองเอ่อเรียกว่าเอ่อโลกใช่ไหม
ใช่
ก็เป็น plastic bag
ถูกเขากล่าวอุ้ยพลาสติกนี่สบายใช้ได้ซ้ำได้หลายที
ใช่ไหม ซึ่งมันก็ถูกนะที่จริงแล้วใช้ได้หลาย
ซึ่งควรจะควรจะมานั้น
ทุกใช้ได้หลายทีแต่สุดท้ายบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านเราเลยคนทั้งโลก
เออ เออ
เอาไปทิ้งหมดเลย
ถูกต้อง
ก็เลยมีวิวัฒนาการจาก plastic bag มาเป็น rubber bag ใช่ไหม
rubber bag ก็มีหรือ cloth bag ก็มีอะไรเงี้ย
อ๋อนะครับเอา rubber bag สรุปมีเหรอครับ
มีเหรอมีเหรอไม่รู้ผมก็งงนะ
ไม่ไม่รู้ครับ
rubber bag มันเป็นถุง
ไม่ get นะฮะไม่ get นั่นแหละครับ
ถุงยางขอบคุณมาก
อ่านะครับแม่อุตส่าห์ชงไปวันนี้เพื่อนผมสงสัยรีบไปซื้อของกลัวเมียจัดก็เลยไม่รับส่งเลยนะ
โอ้ย
ฮะ
rubber bag ไอ้แล้วก็คิดไปไกลเลย
นะครับ
โอ้ยนะเอ้ย
อ่านะครับแต่ไม่ใช่นะฮะอันนั้นมันคือ
ครับ
condom นะฮะ condom นะแล้วไม่ใช่ condom นะฮะต้องออกเสียง condom ถ้าไม่อยากจะติดโรคนะฮะก็อย่าลืมครับใช้ condom กับคนเดิม
นะแล้วนะพูดถึง
ครับ
condom มันก็ดีแล้ว แสดงว่ามีแผนกใหญ่ ๆ นะ ที่อยู่ใน grocery store ของน้าในซูเปอร์มาร์เก็ตน้าเนี่ยนะ
อืม ครับ
มันเรียกว่า condom mint อ่ะคือไงมันมันเป็น condom รสมิ้นท์เหรอ
อ๋อไม่ฮะไม่ฮะ condiments ก็จะเป็นพวกที่จริง condiment ใช้ในร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ condiments ก็คือพวกเครื่องปรุงก็ได้ใช่ไหมฮะเครื่องปรุงหรือว่าอาหารเครื่องเคียงก็ได้นะ
อ่าอ่า อ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ condom เหม็นนี่ไม่ใช่นะอ๋อ
ไม่ไม่ฮะไม่นะฮะถ้า condom เหม็นเนี่ยมันอยู่ในถังขยะไปแล้วนะครับใช่แต่ condiment แต่ว่าสุดท้ายก็รณรงค์ให้พี่น้องทุกท่านใช้
อ๋อ condiments โอเค
cloth bag กันเยอะๆนะครับ
ใช่ใช่
นะฮะอยากจะใช้คำว่า cloth นะ C L O T H cloth ออกเสียงคล้ายๆจะไปคลอดลูกอะฮะแต่
อืม
T H เนี่ยเดี๋ยวให้พี่เต้เอ่อออกเสียง T H ให้เราฟังหน่อยฮะนั่นไงฮะขอโทษทีมงานด้วยนะฮะทีมงานบอกต้องมานั่งทำความสะอาดโควิดอีกแล้วนะฮะ cloth นะฮะตัวแต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าออกเสียง clothes นะครับ
Clothes
clothes นะครับที่จริงออกเสียงไม่ไม่ต้อง
clothes กับ cloth
clothes นะพี่เต้นะถ้าบางคนออกเสียง
อืม
close เหมือนกับ hey baby close the door and take off your clothes อ่าออกเสียงเหมือนกันได้เลยนะนั่นนะครับได้มาเลยนะครับ
ได้ได้
so ตอนนี้เรามีถุงผ้าแล้วเรามีภาชนะในการใส่ของแล้ว
อืม
เราเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไฮเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับพี่เต้ไปแผนกไหนก่อน
ครับ อันดับแรกเราจะต้องโดนแผนก quarantine ก่อนเลย ต้องวัดอุณหภูมิดูให้
อ่า ใช่ครับ
hand gel นะฮะนะ เข้าไปเสร็จนะ สมมติเราผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะเข้าไปสิ่งแรกที่มักจะเจอเวลาเราเข้าเข้าไปเราจะเจออะไรวะนะ
ครับ แคชเชียร์สวยๆครับ
เอาจริง อันนี้เรื่องจริง
อืมอืมอืม
นะ เข้าไปแล้วแต่ที่นะ แต่ผมบ่อยๆจะเจอ
เจอเจอนี่ฮะถ้าไม่เจอแคชเชียร์สวยๆก็จะเจอ stocker หน้าหน้าบูดๆเนี่ย
<laughs> Stocker คนแพ็คของ
แพ็คของก็มาจากคำว่า stock นะฮะแล้วใส่ er stocker ก็จะเป็นพวกคนที่เขาทำเรื่องของการ stock up นะฮะ stock คือสินค้า
ครับ สินค้า
stock up คือการเอาไปใส่บน shelf
ไม่ใช่คนที่แบบเดินตามคน
อ่าอ่าอันนั้น stalker ครับผม
สะสะกดต่างนะ
สระอกับสระอนั่นเองนะฮะถ้า stocker ก็มาจากคำว่า
อ่า
stock S T O C K แล้วใส่ er ใช่ไหมแต่ถ้า
ครับ
stalker นะฮะเป็น S T A L K E R ออกเสียงสระอ stalker ใช่ไหม stalker
อืมอืม
อ่ะคุณเข้าไปในแผนกไหนอ่ะ
ผมเข้าไปอ่ะส่วนมากสิ่งแรกที่จะเจอนะ จะเป็นชั้นที่แบบไว้เอาของที่ลดราคามาวางไว้นิ่ง
ครับ
ๆ เลย
อ่า
อ่าเอาอะไรวันนี้มีโปรโมชั่นนี้นี่มาวางไว้เฉยก่อนเลย
อ่า
แล้วก็เข้าไปเนี่ยเอ่อถ้าไอ้ที่ผมไปช้อปปิ้งประจำแล้วนะ
ครับ
เจอแฟบก่อน
แฟบ
อืม
อะไรที่มันเจ๋งใช่ไหมครับแฟบ
แฟบแฟบแฟบไม่ใช่ดิ
หรือว่าอ๋อหรือว่าน้องเขาแบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีของมาโชว์ก็เลยแฟบอ๋อนั้นแฟบอ๋อ
อันนั้นแฟบอันนั้นแฟบ เฮ้ยอย่ามาเซ็กซิสแถวนี้นะเดี๋ยวคนฟังข้างนอกนะเขาจะรู้สึกเออ
อ๋อนะครับ อ๋อเดี๋ยวทัวร์ลงอีกนะฮะใช่ไหมครับ
<laughs> นะ
อ่า
ไม่ผมหมายถึงผงซักฟอกอะนะ
อ้าวเขาไม่คุณอย่าไปทับศัพท์ยี่ห้อดิครับแหมตอนนี้พี่เต้เราลองคุยกันซิว่ามียี่ห้ออะไรบ้างที่ชาวไทยทับศัพท์แต่ฝรั่งไม่รู้เรื่อง
อ่ะ เอาแบบที่โดนสุดๆเลยไหม
อันนี้มีแฟบก่อนแฟบ
แฟบเนี่ยต้องมันมันควรต้องเป็น
แฟบเนี่ยต้องใช้อะไร
detergent
detergent หรืออีกอันนึงที่คุณชอบใช้ washing อะไรนะ washing powder
washing powder ได้
washing powder หรือ detergent
นั่นคือแฟบ
อันนั้นก็คือผงซักฟอก
ผงซักฟอก
ใช่ไหมฮะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกที่ผมนึกออก
โก โกเต็กเด
อ่าโกเต็กนั่นเองนะครับ ฝรั่งนึกว่าเป็นคู่แข่งของดูเร็กหรือเปล่านะฮะ
เออ <laughs>
หญิงไทยบอก I have men ฉันมีผู้ชายหลายคนนะครับฝรั่งก็เปาแต่แล้วนะฉันคือหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
อ่า
I have uh, my period หรือ I have a period
อืม
แต่คำว่า men มันมาจากคำว่า menstruation
ถูก
แต่ไปตัดสั้นๆ เดี๋ยวฝรั่งงงนะฮะ so โกเต็กไม่มีนะเขาเรียกอะไรดีล่ะ
ฮะ เออจะเรียกว่า sanitary napkin หรือว่า tampon สิไหมนะ หรือนะว่าไง
ได้ครับ ถ้า sanitary napkin เพราะ napkin ก็ไม่ใช่ผ้าเช็ดปากแต่มันคือผ้าเช็ดปากแหละแต่
อ่า
sanitary napkin ก็คือความสะอาดใช่ไหม
อืมอืม
นะครับ tampon ก็เอาไว้ใส่เสียบเข้าไปข้างใน
ใช่
นะครับโอเค ก็ sanitary napkin ดีกว่านะครับ อย่าไปใช้ Kotex นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมาก
คืออะไรนะ
Pamper
Pamper
อ่านะครับ
อันนี้ก็จะแยกอีกว่าจะมาสายอเมริกันหรือสายอังกฤษ
อ่านะครับ
เพราะถ้าอังกฤษนี่เห็นบอกเขาเรียก nappy ใช่ไหมนะ
อะไรอะไรนะฮะ
nappy
nappy ถูกต้องครับ nappy ใช่ครับ nappy แต่ถ้าอเมริกาเรียก
ถูกป่ะ เออ
diaper นั่นเองนะครับ
ถูก
diapers ใช่ไหมครับ
Pampers นี่ยี่ห้อชัดๆเลย
เป็นยี่ห้อชัดๆนะครับ ดังนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องดูนั่นนะครับ ก็คือสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้โดยดูที่ label
Label
ฮะ
Label
ไม่ใช่ label เหรอ
ไม่ใช่แล้วนะ
อ๋อ label นั่นอยู่เพชรบุรีตัดใหม่
<laughs> ยังไม่เปิดตอนนี้
อ๋อ
ณตอนนี้ยังไม่คลายล็อกดาวน์ขนาดนั้น
อ๋อนะฮะโอเคโอเคมียิ้มยิ้มอยู่ข้างนอกแสดงว่ารู้ว่าเราพูดถึงอะไรนะครับ
ครับ ชัวร์
นะฮะ so ที่นี้ก็ออกเสียงว่า label นะครับ คุณผู้ฟังครับ label L A B E L แต่มันเป็นเรื่องที่แปลกนะพี่เต้ไอพี่เต้
ครับผม ฮะ
label นะครับนะฮะส่วนมากที่ผมสอนภาษาอังกฤษมา
ครับนะ
ยี่สิบ ปี ก็จะได้ยิน สอง กลุ่มนะฮะบางกลุ่มก็จะรู้ว่ามันออกเสียง label แต่หลายคนชอบออกเสียง
อืม
label
ใช่
ไม่เข้าใจว่าทำไม แต่พอเขาไปกิน Johnnie Walker Black
Label เฉย
เขาพูดเฉยเลย label เออสงสัยมีมนต์ดำจากสุราหรือเปล่า
เออ เป็นไปได้
นะครับแสดงว่าเราต้องอยากจะบอกว่าได้ภาษาอังกฤษจากอะไรไหมครับ ป้ายฉลากครับ อยากจะฝากไว้นะครับว่าผมได้ภาษาไทยจากนะครับภาษาอังกฤษกับป้ายกับภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษกับภาษาไทยได้มาจากป้ายฉลากเยอะมากนะฮะ
เยอะอะ
เยอะมากเลยนะฮะคือแม่ผมเนี่ยก็อย่างที่พี่เต้รู้คือเป็นเคยเป็นครูสอนภาษาไทย แล้วพ่อผมสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ
ครับ
so ตอนเด็กๆผมจำได้ครับเดินเข้าไปเนี่ย
อืม
แม่ผมก็จะชี้นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะแล้วผมก็ทำกับเจ้าวินกับเจ้าวิลเนี่ยวิลวิลวิลเบิร์ตยังอาจจะยังเล็กอยู่แต่วินสันทำมาเยอะแล้ว
อืม ครับ ครับ
วันหนึ่งต้องได้สิบคำ
อืม
แม่ผมทำอย่างนี้เลยนะ
อ่า
วันหนึ่งต้องเข้าไปได้ต้องได้ศัพท์ศัพท์ภาษาไทยใหม่สิบคำหรือศัพท์อาจจะไม่ใช่ศัพท์ใหม่แต่อาจจะเป็นศัพท์ที่ลืมแล้ว เพราะว่าเจอแค่ครั้งสองครั้ง
อ่า ถูก
อ่านะครับ
ต้องทบทวนรีวิวกันนิดนึง
ต้องมีเพราะเขาบอก remember เท่ากับ repeat บวกกับ review
อ่า
อ่านั่นนะครับก็ได้สิ่งเหล่านี้ซึ่งจะบอกว่าอีกหนึ่งยี่ห้อเลยพี่เด้
ครับผม
คนไทยกินแม่กันเยอะมากนะครับช่วงนี้
มาม่า
เออใช่ไหมครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพูดมาม่าได้ไหม
เออ เศรษฐกิจดีอะ
อ่านั่นนะครับเศรษฐกิจดีเลยต้องกินแม่นะครับนะฮะแม่มันพูดได้เหรอ
ถูก จะเรียก instant noodles น่าจะเท่กว่าไหมนะวะ
น่าจะใช่ใช่ไหมฮะอ่าพี่เต้ครับ
เนาะ
what is your favorite flavor of instant noodles
ขอแบบที่ plain plain ที่สุดเอาแบบไม่เผ็ดอะชอบนั้นอะก็ I I think หมูสับมั้งไงเกน
ครับ อะไรฮะ อ๋อ pork chop ครับ
<laughs> shredded pork อะ
ฮะไม่ให้มันหมูหยองครับผม
เขาเรียกอะไร หมูอ๋อ
อ้าวโหไปกันใหญ่
<laughs> dry shredded pork คือหมูหยอง
หมูหยองฮะ shredded pork
ถ้า shredded pork คือหมูสับ
ไม่ฮะหมูสับต้องเป็นนี่ดิไอ้
ไหม
ground สิ
ground เหรอ
ground pork หรือ minced pork
ground กับ mince
อ่าใช่ไหมครับ so M I N C E D minced นะครับ
อื
minced pork นะครับ แล้ว ground pork ก็ไม่ได้แปลว่าหมูตกพื้นแต่มันมาจากคำว่า
อืม
grind grind ก็คือการบดขยี้ และช่องสองก็เลยกลายเป็น
ฮะ
ground ใช่ไหม
จะเจอบ่อยคือ ground pork ground pepper
อืม อ่าใช่ไหมครับประมาณนั้นซึ่งอยากจะบอกว่าที่จริงแล้วเราหยิบซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็คือ
เอ่อ
instant noodles มาเป็น สิบ เป็นร้อยซอง แต่คนเกินครึ่งไม่รู้ว่ามันเรียกว่า instant noodles ไม่รู้ว่าหมูสับมันเรียกว่า minced pork
คราวนี้พอพูดถึงฉลากแล้วนะ
ครับ
แวะเปลี่ยนประเด็นไปนิดหนึ่งนะเข้ามาในห้างแล้วเริ่มที่จะดูแผนกต่างๆแล้วเพื่อรู้ความจริงแล้วว่ายี่ห้อที่เราเห็นเนี่ยอาจจะด้วยความด้วยด้วยกฎหมายอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือทำให้เขาไม่สามารถที่จะตั้งให้เป็นผลิตภัณฑ์นั้นๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเวอร์เกินจริงอะไรเงี้ยอย่างผงบางผงที่บอกเป็นผงวิเศษก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นผงพิเศษอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
แพลนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะทีนี้บนฉลากที่เราเรียนรู้กันได้เนี่ยนอกจากเรื่องของคำศัพท์เรื่องของชนิดของผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันจะมีหลายๆตัวย่อเลยนะที่มาพ่วงกับการหมดอายุหรือว่าประสิทธิภาพของของนั้นๆนะ
อืม อืม
นะ
หรือเขาจะเรียกว่า shelf life ก็ได้นะครับคุณผู้ ฟัง
shelf life
shelf life ก็คือชีวิตที่มันจะอยู่บนชั้นวางของได้
อืม
ใช่ไหมครับเพราะ shelf เนี่ยไอ้ shelf shelf ให้เกียรติตัว F นะครับ shelf เนี่ยมันก็จะอยู่ใน
ครับ
aisle ด้วยใช่ไหมพี่เต้
อะไรอะไรนะ
aisle ไง
โอ้ต้องต้อง aisle ไหมนะ
อ้าวคุณไม่เห็นตัว S คุณตาบอดหรือเปล่ามันมี S นะครับ
มันเป็น silent S
อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าตัวไหนมัน silent มันมันบอกแล้วก่อนพูดไหมฮะ
อ๋อไม่ฮะบางทีบางครั้งบางทีเราก็ต้องจำมา
อ่า อ่าต้องจำต้องฟังหรืออาจจะต้องใช้
อ่า ฝรั่ง ก็พูดไงก็ว่างั้นน่ะ
อาจจะต้องใช้ dictionary นั่นเองนะครับใช่นะครับก็คือเขาเรียก
มีส่วนมีส่วน นะ
aisle นะครับ so บ้านเราใช้ล็อกเออผมจะรู้ว่าล็อกไหนมันมาจากไหนอะผมยังงง
มีทั้งคำว่าล็อกและล็อตนะนะล็อต
อ่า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 
ล็อตต่อเต่าแล้วก็ล็อกคอควายนะ
เออใช่ใช่มันมาจากนี่อยู่ล็อกไหนผมมีคนถามผมหลายเคสทีแล้วผมยังหาไม่เจอนะครับรถแมคโครเนี่ยผมรู้จัก
อ่า
<laughs> แมคโครคาร์คุณเต้รู้ใช่ไหมอันนี้เป็นรถส่งของที่แมคโครหรือเปล่าฮะ
<laughs> อ่า
ใช่ไหม
<laughs> ชอบชอบชอบ
<laughs> ใช่ไหม
มันจะมีรูปผสมเรื่องแมคโครแบ็คโฮ
เออ อ่า อ่า
มีอะไรโอ้เต็มไปหมดเลย
อะไรครับแต่ว่ามันไม่มีนะครับรถแมคโครเนี่ย
เออ
นะครับคือมันเรียกว่าแบ็คโฮคือไอ้ตัวขุดดินเนี่ย
อ่า
คือมันจะมีตัวเกลี่ยดินข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยมันจะมีแขนที่เอาไว้ขุดดินอีกที
อ่า
so มันคือ
อ่า
back ก็คือหลังแล้ว hoe นะครับก็คือตัวขุดใช่ไหม
เป็นทรงเหมือนจอบตรงเนี้ยเออ
อ่าจอด so backhoe ก็คือรถขุดดินที่มีแขนอยู่ข้างหลังแต่ถ้ารถแมคโครเนี่ยฝรั่งงงกันตืบเลยใช่ไหม
อืม <laughs> เออแล้วมันต้องเรียกรถอะไรวะนะ
นะฮะ อ่ะ backhoe ไง
เขาเรียกว่า forklift เหรอ
no no forklift มันคือเอาไว้
ไอ้รถที่มันไว้ของยกวืดระยะอะ
อ่าแล้วมันยกของใช่ fork forklift เนี่ยจะอยู่ในพวกซูเปอร์มาร์เก็ตในเช่นในแมคโครได้
อ่ะ แล้วนะพูดถึงอะไรเนี่ยไอ้รถ
แต่ผมรู้ backhoe คือที่ไปอยู่ในตามไซต์ก่อสร้างดิมันขุดดินเอามันเอาไว้ขุดดิน
อ้าวรถแมคโครนะไม่ได้พูดถึงรถในแมคโครเหรอ
ก็ใช่ไงฮะเห็นไหมคุณยังงงเลยเห็นไหมฮะเห็นไหม
<laughs>
so backhoe a backhoe ก็คือรถขุดดินแต่บ้านเราจำนวนมากชอบเรียกไอ้รถ
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
backhoe เนี่ยที่เอาไว้ขุดดินเนี่ยเป็นรถแมคโครเยอะมาก
อ๋ออ๋อคนนี้ผมก็เข้าใจว่านะกำลังพูดถึงรถในแมคโครซึ่งมันเรียกว่าไอ้
อืม ใช่
forklift
ถามถามข้างนอกสิเคยได้ยินรถแมคโครไหมอ่ะงงกันครับ
อ๋ออ๋อเออว่ะเออว่ะอ๋อเหรอ
ใช่ไหมครับอ่าจริงเห็นไหมฮะ
โอเคโอเค
ใช่นะครับก็คือนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยภาษาอังกฤษ
โอเค
so แต่เราจะพูดเราไม่รู้คำว่า lot มาจากไหนเอ้ล็อกมาจากไหนนะครับแต่ในในซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะใช้ aisle ก็คือทางเดินที่มี
อืม
shelf
ครับ
หรือเราจะใช้คำว่าบางคนจะใช้คำว่า row ก็ได้นะใช่ไหมครับ row which row ใช่ไหมแต่ผม
ได้
ไม่ค่อยได้ยินอันนี้เท่าไหร่ แต่ก็เคยได้ยินนะครับนะฮะ
ไปไปอีเกียเนี่ยอีเกียจะเป็น
อ่า
roll
row ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อผมรู้แล้วครับ row ถ้าเป็นแถวทีก็เรียกโรตีไงฮะ
โรตี โอ้โห
<laughs> ใช่ไหมโรตีแล้วป่ะ
ขอบคุณมากอร่อยเลยทีเดียวไม่แหละติดไว้ก่อน
อ่านะฮะ อ่าแปะไว้ก่อนนะแต่ว่า anyway อันดับหนึ่งแล้วกันนะครับ คุณผู้ฟังคือไปซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ต convenience อย่าลืม convenience ใส่ ce เพราะมันคือความสะดวกร้านสะดวกซื้อ convenience store เราจะเรียกว่า aisle นะครับ
ถูกต้องอ่ะ
shelf นะฮะ แล้วมันมีอันนึงสุดท้ายพี่เต้ก่อนที่พี่เต้จะเข้าอันนี้คือ fish ด้วยนะมี
ครับ
fish ด้วย
อะไรอีกอะ
ปลาไง
fish เนี่ยนะ
อ่าไม่ใช่ครับตู้เย็นโทษที
อ๋อ fridge
เออ fridge นะครับ
fridge
บ้านเราชอบพูดคำยาวประจำเลย refrigerator ผมไม่รู้ทำไมสามตัวอักษรสั้นๆนะครับ
ครับ
television ไม่ต้อง television ที วี
อังกฤษเรียก telly
อ่า the telly ใช่ฮะ the ที
อ่า
วี ก็ได้ไม่ต้อง television ใช่ไหม
โอเค
refrigerator เดี๋ยวนี้เขาเรียก fridge ใช่ไหมฮะแต่ให้เกียรติตัว
fridge
R กับตัว J ด้วย
อ่า
อีกอันนึงคือ เอ ซี
เอ ซี คือ air conditioner
อ่าใช่ไม่ต้องไม่เรียก air conditioner เรียก เอ ซีก็ได้ใช่ไหมครับ
เอซีแปลว่าในหลักการเดียวกันเนี้ย
ครับ
ไมโครเวฟแบบที่คนไทยเรียกเวฟก็จบได้เหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอันนี้ฝรั่งไม่ได้เป็นคนนิยามมาอย่าลืมครับ
อ้าว อะไรวะ
จะคุยกับเขาเราก็ต้องรู้ว่าเขาคุยอะไรเข้าเมืองตะหลิวก็ต้องหลิวตาตามสิ
อ่า โอเค
ใช่ไหม
when in Rome do as the Romans do ตามนั้นนะฮะ
ถูกต้องนะครับอ่าตัวย่อของพี่เต้ครับ
เมื่อกี้เราเรียนรู้การเข้าไปใน grocery store เพื่อไปซื้อ grocery คือเรียกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะและซึ่งบางทีเขาเรียกว่า
อืม
consumer products ก็ว่ากันไปสินค้าอุปโภคบริโภคกินได้ใช้ได้นะฮะ
ครับ
คราวนี้พอไปดูบน label บนฉลากเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตให้มากๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของวันหมดอายุ
อ่า
ตัวย่อดังต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวจะ list ไปทั้งหมดก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บมาขยี้กันอีกทีนะครับคุณผู้ฟังเคยได้เห็นได้ฟังกันหรือไม่ เอ็ม เอฟ จี
อืม
เอ็ม เอฟ ดี
อืม
อี เอ็กซ์ พี
อืม
อี เอ็กซ์ ดี
อืม
บี บี
อืม
บี บี อี
อืม
สนุกสนานเลยทีเดียว
เค เอฟ ซี
นั่นมัน โอ้โห
อ๋อไม่มีนะฮะ
นะครับบอก finger licking good
อ่านะฮะแหมอร่อยจนต้องดูดนิ้วนะฮะต้องเลียนิ้วเลยทีเดียวอันนั้นเค
อ่าฮะ แผลบแผลบแผลบ
เอฟ ซี Kentucky Fried Chicken
ใช่ครับ
คืออันนี้พี่เต้ชงเรื่องนี้มาดีมากนะครับ เราจะเรียกว่า
ฮะ
acronyms นะครับ acronyms ก็คือตัวย่อ
acronym กับ abbreviation เหมือนหรือต่างกันไงนะ
abbreviation ก็คือเป็นเหมือนเขาตัดให้สั้นใช่ไหมตัดตัดตัดให้สั้นนะฮะตัดก็เรียกว่าตัดให้สั้นนะฮะแต่ว่าถ้า
อ่าฮะครับ
acronym เนี่ยนะครับ acronym คือเป็นตัวย่ออ่าอย่างเช่น
อ่า
เค เอฟ ซี ใช่ไหมครับ
โอเค
Kentucky Fried Chicken ใช่ไหมแต่ถ้า
ครับ
acronym อาจจะเป็นเหมือน Ken
อืม
Ken Chicken อะไรแต่ว่าไม่ไม่มีนะ แต่
โอเค
นะฮะประมาณนั้นแต่
เข้าใจ
acronym ก็คือ what does it stand for ใช่ไหม
อืม
อีนี้อันนี้ก็เป็น
มันจะยืนทำไมไม่นั่งวะ
เอาไม่ไม่ฮะ stand stand แปลว่ายืนแต่ stand for แปลว่าย่อมาจากนั่นเองนะฮะ
อ๋ออ๋อย่อมาจากขอโทษ ครับ
so what does it stand for อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะฮะ ก็คือตัวย่อก็สามารถสอนภาษาอังกฤษเราได้เยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า
so อย่างเช่นตัวย่อพวกนี้มันคืออะไรครับพี่เต้
อ่าค่อยๆไปทีละ อันนะ
what what do they stand for those acronyms what are they what do they stand for ย่อมาจาก อะไร
What do they stand for มันย่อมาจากอะไรอันดับแรกเนี่ยและลาดูหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยมากกว่า เอ็ม เอฟ จี นะครับ
ไม่มีแต่ เอ็ม จี ไม่ใช่เหรอฮะ <laughs> อันนั้นรถยนต์นั้นรถยนต์นะฮะ
รถยนต์
เอ็ม เอฟจีคืออะไรครับ
นะครับ เอ็ม เอฟ จี หรือ เอ็ม เอฟ ดี เนี่ยเขาบอกว่ามันคือ
ครับ
manufacturing date หรือ manufactured date
อ่า อ่า
นะก็คือวันที่ผลิตหรือวันที่ผลิตสินค้าประเภทอาหารยาเครื่องสำอางนี้ออกมาเป็นต้น
อ่าเพราะต้องดูด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าบางทีมันจะมีแบบปีผลิต
ครับ ครับ
แล้วก็แบบอาจจะแบบผลิตนาน
อืม
นะฮะ ก็เราก็ต้องดูด้วยนะครับ
คือคือให้คิดเองไง เราผลิตมาเท่านี้คือ
อ่า
ที่ผ่านมาพอท่านซื้อแล้วท่านสมมติเก็บตากแดดตากอะไรไว้ก็คิดเองแล้วกันว่ามันจะเสียหรือยังอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ นะฮะ คือแดดเลียไว้แล้วอย่างเงี้ย แดดเลียป้ายไปแล้วนี่นะครับโอเค
<laughs>
so เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เอฟ ดี ใช่ไหมก็คือ manufacturing date หรือ manufacture date manufacture ก็คือแปลว่าผลิต
ถูก
ผมชอบคำนี้นะพี่เต้นะ
ครับครับ
ในวัฏจักรในการขายของเนี่ย เมื่อกี้พี่เต้พูดคำว่า consumer ก็คือผู้บริโภคแล้วมันมี
ผู้บริโภค ครับ
manufacturer คือผู้ผลิตใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีอีก สอง คนกลางที่อยู่ที่อยู่ระหว่าง manufacturer คือผู้ผลิตจากโรงงานกับ consumer
ไอ้เอ้ยผมรู้ผมรู้ไอ้นี่ไงไอ้คนขายรูอ่ะ
ครับ คนขายรูก็คือ wholesaler แอะแอะมันต้องมี
ใช่ใช่
ดับเบิลยู เอช ครับผม
อ้าว
อ่า wholesaler ก็คือเขาซื้อมาเขาซื้อมาเป็นจำนวนเยอะจาก manufacturer ก็คือขายส่งใช่ไหมฮะนะครับซื้อมาเยอะ
ครับ
แต่ว่าอีกอันนึงคือ retailer ไปบอกขายปลีกบางทีอาจจะงง
อืม
retailer ก็คือผู้ที่ขายให้กับผู้ใช้คนสุดท้ายคือบริโภค
บริโภค
ส่วนมันจะมี สี่ คนคือ manufacturer wholesaler retailer แล้วก็ consumer ใช่ไหมแต่
ใช่
manufacturing date คือวันผลิตใช่ไหม
และอย่าลืมไปจบที่ garbage collector ด้วยนะ
garbage collector นะครับผมอ่ะมีตัวตัวหนึ่งนะครับ
ประมาณนั้นอ่ะ เมื่อกี้ไปแล้ว เอ็ม เอฟ จี กับ เอ็ม เอฟ ดี ไปนะฮะ อันที่สองที่เจอบ่อยๆคือ
อืม
อี เอ็กซ์ พี กับ อี เอ็กซ์ ดี
อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมเดาได้ แต่
ครับ
อี เอ็กซ์ ดี เนี่ยไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองทายนะครับอี
อ่า
เอ็กซ์ พี ก็ต้องนี่ X expire
expire คืออดีตสายลับแนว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 เพียง
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีปากเลยนะฮะอดีตสายลับจะมาทำอะไรในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
อ้าว ก็น้าพูดเมื่อกี้ expire อ่ะ
หมดอายุไง หมดอายุ
ขออีกครึ่งพยางค์ได้ไหมนะ
ขอหรือว่าเอาเป็นหรือไม่ต้องครึ่งพยางค์ครับ เราเอาเป็นอีกหนึ่งพยางค์เลยดีกว่า
อีกพยางค์เลยนะ
เพราะว่าอยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับ
fire
fire นั่นเองนะครับคำที่ลงท้ายด้วย ไอ อาร์ อี ต้องเป็น สอง พยางค์หรืออย่างพี่เต้บอกพยางค์ครึ่งก็ยังพอได้
อ่า
expire
expire สำคัญตรงนี้
นะครับ so expire นั่นเองนะฮะ expire แต่ผมรู้ว่าทำไมบ้านเราถึงออกเสียงตัว i เพราะมาจาก expiry date เราจะไม่ออกเสียง
อืม
expiry date ถูกต้องไหม
อืม ถูก
so ถ้า verb เนี่ยเป็น expire เพราะมัน ไอ อาร์ อี นะครับ so อย่างเช่นอยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับ
ครับครับ
fire
อืม
ยางรถยนต์ก็เรียกว่า tire อ่านะครับว่าจ้างก็
ครับผม
hire
อืม
ส่วนสายไฟฟ้าก็ wire อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อารมณ์นั้น
so expire คือหมดอายุ แต่ถ้า expiry นะฮะอันนี้เป็น adjective
ครับ
ไปขยายนามก็คือ date ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
วันหมดอายุครับพี่เต้
ถูกต้องอี
อืม
เอ็กซ์ พี กับ อี เอ็กซ์ ดี เนี่ยคือ expiry date กับ expiration date expiration date
อืม อ่า อ่า expiration มัน expire กับ exp ยังไงพี่เต้เหมือน inspire กับ
อ่าถูก
inspiration ใช่ไหม
ถูกต้อง
expiration date นั่นเองนะ
นะอันนี้ก็จะเป็นวันหมดอายุหรือวันที่อาหารหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยไม่ควรที่จะรับประทานหรือไม่ควรใช้อีกแล้ว
อืม
ทิ้งไปเถอะจ้า
นะครับ แต่พี่เต้บ้านพี่เต้เป็นอย่างนี้ไหม
ฮะ
อาซิมบ้านผมเนี่ยนะฮะ โอ้โห มันเขียนว่าหมดอายุมาสองวันแล้วนะฮะแต่ก็จะจะขอเปิดดูดูแล้วดมก่อนนะฮะ
อ่า
หลาย ๆ ครั้ง
ตัวเต้จะเป็นอย่างนั้นตัวผมเป็นอย่างนั้นนะแต่แต่เดอะเมียจะไม่ยอมพอหมดปุ๊บก็นางทิ้งเลย
อ้าเหรอ อ๋อนะครับ คือถ้าหมดตามวันที่ก็คือทิ้งใช่ไหมฮะ
นางทิ้งเลยของผมจะสู้ต่อ
ของใช่ครับของบ้านผมก็เหมือนกันครับ เพราะว่าใช้
เออ
sensing ฮะ sensory date ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ expiry date นะ
ก็
sensory date
ก็ถ้านักเก็บดีอย่างงี้มันมันสืบเนื่องจากอันต่อไป
อ่า ครับ
ถ้าอันเมื่อกี้ อี เอ็กซ์ พี หรือ อี เอ็กซ์ ดี เนี่ยคือเขาคิดมาแล้วล่ะว่าทิ้งเธอแต่ถ้าเกิดเป็นต่อไปคือ
อ่า
บี บี หรือ บี บี อี อันนี้เนี่ยต้องใช้การดมนะเป็นส่วนละการดมการดู
เดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวกันนะครับพี่เต้บี
ครับ
บี นี่คือ ball bullet ใช่ไหมฮะ ที่เป็นกระสุนลูกลูกเม็ดที่มันเป็นเหมือนบี
นั่นนั่น
บี กันแล้วป่ะฮะ
นั่นมันบี บี การไม่ใช่ครับนะ
อ่า แล้วมันมาทำอะไรในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
บี บี คือ best before ที่รัก
อ่า best before ก็แปลว่าให้รีบบริโภคก่อนวันนี้นะ
ถูก บี บี คือ best before ขณะที่
อืม
บี บี อี คือ best before end หมายถึงว่าควรบริโภคก่อนวันที่หรือว่าวันที่อาหารหรือผลิตภัณฑ์นั้นนะยังมีคุณภาพที่ดีไม่แตกต่างจากวันที่มันผลิต
อ่า อ่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะคือ best before date เนี่ยบางทีเขาบอกเนี่ยมันจะค่อยๆเสื่อมค่อยๆเสื่อมค่อยๆเสื่อม
อ่า
ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ว่าไปแล้วเนี่ยวันหมดอายุเนี่ยเราเราคลำยากเราก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินนะลองคิดตามนะแปรงสีฟัน
อ่า ครับ ครับ อ๋อแปรงสีฟันมีด้วยเหรอฮะ
อันนั้นไงแค่ไหนมันจะถือว่าบานสุดขีดถึงขั้นต้องทิ้ง
อ๋อ แต่อันนี้มันแต่อันนี้มันคนละคนละเรื่องนะพี่ อันนี้มันคือเราไปใช้แล้วนี่
ก็ใช่ดิหมายถึงว่าพอน้าใช้แล้วเนี่ยน้าจะรู้ว่าไงว่าเอ๊ะกูจะทิ้งอย่างวะมันมันพอหรือยังมันมันมันบานหรือยังมันอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
อ่าใช่ไหมฮะ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าครับครับ
อันเนี้ยมันมันพูดยากแต่บางทีพอไปเจอเศษปลากระป๋อง
ครับ อ่า
ซึ่งทุกอย่างมันมันเขาคิดมาหมดแล้ว
ครับ
นะฮะว่าไอ้ไอ้ก๊าซไนโตรเจนที่มันใส่มาเพื่อการไม่ให้แบคทีเรียเท่านี้มันอยู่เนี่ยมันน่าจะค่อยๆ
อ่า
worn out หรืออะไรก็
ครับ
เขาคิดมาให้แล้วว่าเฮ้ยแค่นี้อย่ากิน
อ่าอ่า
เชื่อเขาเหอะ
อ่า ก็ดีครับ แต่ถ้า expiry date ก็อาจจะเป็นพวกอาหารสดที่มี shelf life ที่สั้น
ใช่
นะฮะ shelf life ที่สั้นแต่ถ้าไอ้ best before อะไรเนี่ยฮะ ก็คือจะเป็นพวกอะไรที่มันมี shelf life ที่ที่ยาวหน่อย
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่เอาเป็นว่าคุณจะใช้ expiry date หรือจะใช้ sensory date เหมือนพี่เต้
ครับ
กับนะฮะกับอาอึ้มที่บ้านผมเนี่ยนะฮะ <laughs> นะฮะก็จะบอกว่าจะบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับ at the end of the day
ครับผม
ก็เขาเรียกว่าเลือกบริโภคอาหารที่ดีมีประโยชน์นะฮะแล้วก็ดูวันที่ผลิตนะครับ
ถูกต้อง
ยี่ห้อต่างๆนานาก็ดูให้ดีแล้วกัน
อาหารดีเข้าท้องแล้วอย่าลืมเอาอาหารสมองนะฮะเรียกว่า food for thought ดีๆเข้าไปในหูเพื่อเข้าไปพัฒนานะฮะเรียกว่าสมองของเราในด้านภาษาอังกฤษกับรายการของเราสองคนนะนะพูดเมื่อกี้เกริ่นมา
อืม อืม
at the end of the day นะผมว่า the day has come to the end แล้วผมต้องไปซื้อกับข้าวแล้วนะเอ้ย
ครับ ได้ครับดังนั้นก่อนที่เราจะปิดรายการนะครับ ก็ฝากข้อคิดดีๆนะครับว่า
ครับ
อย่าลืมนะครับ everything นะฮะ everything English เลยนะครับในยุคนี้นะครับ everything English แล้วต้องเป็นที่ที่ผมกำลังจะตั้งชื่อรายการ everything free English เลย คือทุกวันนี้ภาษาอังกฤษฟรีเรียนรู้ได้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากบอกกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
หรือคุณพี่คุณน้องที่โตแล้วว่า
อืม
ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไป convenience store ไป hypermarket หรือไป grocery shop หรือว่าพูดง่ายคือเวลาคุณซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ลองสังเกตนะฮะเปิดดูซ้ายขวานะครับแล้วก็ดูอย่าดูแค่วันหมดอายุอย่างเดียวแต่ดูพวกภาษาอังกฤษดูหลายๆอย่างดูสิ่งต่างๆรอบๆตัวมันนะครับเพราะคุณอาจจะเรียนรู้อะไรได้เยอะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณเจอมันบ่อยๆเนี่ยมันเป็น
อืมอืม ถูกต้อง
consumer product คุณบริโภคมันบ่อย
อืม
คุณเจอมันทุกครั้งคุณทักมันสักนิดแล้วคุณก็จะจำมันได้ใครจะรู้นะครับว่าศัพท์หลายศัพท์พวกนี้วันหนึ่งคุณอาจจะต้องใช้มันอย่า don't take it for granted don't take it for granted แปลว่าอย่ามองมันเป็นของตาย
อ่าปล่อยปละละเลยแบบทำไมไม่สนใจไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะของดีๆทั้งนั้นนะที่อยู่ในมือ
อืม ใช่นะครับ
โอเค นะเจอกันใหม่
ครับ
episode หน้า สวัสดีครับ
ป่ะป่ะ go shopping go ไม่ใช่ go to shopping นะฮะ go shopping ป่ะครับพี่เต้
อ่า โอเค บ๊ายบาย
ครับไปดีครับฝากซื้อของด้วยดิ
เอาอะไร
เดี๋ยวติดตังค์ไว้ก่อนนะ
โอ้โห